ไปชมบรรยากาศการเดินทางในช่วงหน้าฝนนะครับ เดือนมกรกฎาคม 1 กรกฎาคมไปชมบรรยากาศกันครับ วันนี้ 1 กรกฎาคมเข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ ทุกพื้นที่มีฝนตกเยอะนะครับ แต่นักท่องเที่ยวยังคงเดินทางมาเที่ยวไทยกันเยอะแบบนี้เลยทุกคนไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ จะเจอกันข้างในหลัง passport control ด้านหน้ากวนเกษียณสมุทรวันนี้นะครับ <laughs> ไม่มี พี่ผู้โดยสารที่มานอนตรงนี้นะ เมื่อคลิปที่แล้ว2คลิปที่แล้วผมนอนกันฉ่ำนะ เพราะว่าบรรยากาศที่เรามาเป็นช่วงบ่ายกว่านี้นะบ่าย2บ่าย3กว่านี้นะฮะทางเดินอาจจะแน่นขนาดไปหน่อย แต่วันนี้ชิลๆฟิลๆฮะ สิ่งที่เราจะพาทุกคนไปดูกันวันนี้คือเราจะไปติดตามร้านค้าที่มีการส่งคืนให้กับการท่านะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมทาง gate C นะฮะตรงไปทางด้านหน้าเลยฮะ เราจะไม่เล่นอะไรทางนั้นนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับ หน้าฝนก็จริงนะครับ กรกฎาคมแล้วนะฮะกับบรรยากาศในโถงขาออก International Departure แบบนี้นะฮะผู้โดยสารยังเพียบเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมพูดเลยนะครับว่าวันนี้เราจะไม่ได้เน้นดูร้านค้าหรือทางเดินหรือบรรยากาศคนเท่าไหร่นะฮะแต่เราจะตรงไปยัง gate C Cat Mail นะฮะผ่านเวิ้งของร้านค้าปลอดอากรแบบใหญ่ ๆ แบบนี้นะฮะที่ gate C ฮะ และพื้นที่หน้า VAT refund วันนี้นะทุกคนโอ้โห นักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่ใน โซนของ Concourse D นะครับ gate D นะครับโซนฝั่งทิศตะวันออกกันเยอะมาก บางส่วนที่มาขอคืน VAT นะฮะยืนเข้าแถวกันแล้ว กับอีกบางส่วนนะทุกคนที่กำลังทยอยมานะ มีคุณ ลุงคุณป้านะครับ นั่งอยู่ในโซนด้านนู้นนะครับทุกคน ข้างๆนะ <laughs> ตรงนี้มีที่นั่งแล้วนะ มีที่นั่งนะฮะก็นั่งกันชิวๆสบายๆฮะ แต่จุดที่เราจะเดินไปนะครับ ตรงนี้นะครับข้างหน้าเป็นทางแยกนะครับของ gate C Cat Mail นะครับ ซึ่งเรายังเดินไม่ถึงนะต้องไปถึงศาลาโอท็อปทรงไทยซะก่อนแต่ผมอะอยากจะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศในภาพรวมของร้านค้าร้านอาหารในวันที่ 1 กรกฎาคมแบบนี้นะทุกคนของทาง Concourse D East นะครับก่อนที่จะไป Concourse C หรือ gate C นะครับถือว่าวันนี้แน่นมากเลยนะบินโดรน บินโดรน <laughs> แน่นประมาณนึงเลยแล้วกันนะ และไม่เล่นนะทุกคนสินค้าไทยนะยังคงขายดีเหมือนเดิมนะครับ ข้างในร้านคนเต็มฮะ มาถึงข้างหน้าแล้วทุกคนศาลาโอท็อปทรงไทย โอท็อปพาวิเลียนนะฮะก็ยังเปิดขายตามปกติครับ เราจะไป gate C นะทุกคน หักขวาเข้าไปเลยฮะ หักขวาไปจะเจอป้าย C1 ถึง 40 นะครับ มองจากร้านขาย LCFC หรือ Leicester City FC Football Club นะครับ ข้างหน้านะครับ ต่อจากร้านบูธนะครับทุกคนเป็นร้านผมไม่แน่ใจอะ สไตล์ World Style หรือเปล่าที่เราเคยมาดูเมื่อ 2 คลิปที่แล้วนะฮะเป็นร้านที่คาดว่าจะมีการส่งคืน ซึ่งตอนนี้คือปิดไปแล้วนะฮะ ร้านนี้ปิดไปแล้วพร้อมที่จะส่งคืนให้กับการท่านะครับ เพื่อปรับปรุงพื้นที่ต่อไปนะครับ อยู่ตรงท้ายสุดก่อนที่จะไปถึงโซนของ gate C Hall นะฮะข้างล่างปิดแบบปิดยาวนะฮะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าในอนาคตจะมีการปรับปรุงรูปแบบบริการอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ฮะ สำหรับตัว Main Terminal จะมีแค่เพียงร้านเดียวนะครับ คือร้านเบอร์สไตล์ซ้ายมือนี่นะฮะที่มีการปิดนะครับ แล้วคาดว่าจะถูกส่งคืนพื้นที่ให้กับการท่าต่อไปนะครับ นี่ยืนยันทุกคนร้านตรงข้ามนะดิวตี้ฟรีตรงข้ามนะแต่ขายสินค้าไทยนะยังขายของได้ฉ่ำนะนี่ว่าจะเป็น wellness นะครับยาดมยาอมยาหม่องหรือขนมอาหารไทยนะครับ ขายดีมากๆครับ ขอบคุณมากๆที่มาซื้อของไทยฮะ และเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Satellite One นะครับ เพื่อไปดูร้านค้าที่คาดว่าจะถูกส่งคืนนะครับ อีก 2 ร้านนะครับ หลังพี่ช้าง ซึ่ง ตอนนี้ที่ผมเดินอยู่ก็คือเป็นโซนของ Concourse D นะครับ กลับมาตรงจุดเริ่มนะฮะ Concourse D คึกคักมาก ร้านค้าร้านอาหารก็คือคนแน่นเลยนะผมพูดเลยนะ กับจำนวนผู้คนที่ยืนรอนะครับ ด้านหน้าแบริฟันนะครับ เดินผ่านผมกันอยู่เรื่อยๆเลยนะ ผ่านไปแค่เพียงแป๊บเดียวนะครับผมเดินย้อนกลับมาที่กวนเกษียณสมุทรเพื่อที่จะไปลงทางลงไป APM ไป Satellite One นะเจอกลุ่ม กรุ๊ปทัวร์อีกแล้วนะโซนจีนนะของเพียบเลย ไปดูกันหน่อยว่ากรุ๊ปนี้จะไป Satellite One เหมือนกันป่ะ <laughs> ตรงนี้เริ่มมีความหนุกหนานกันแล้วนะ ทางลง Satellite One ด้านหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลงบันไดเลื่อนนะครับ ไปข้างล่างอุ้ยด้านนู้นก็มีคนนั่งนะ <laughs> น่าจะรอเพื่อนๆกันอยู่ฮะ จริงๆแล้วพื้นที่นะครับ ด้านฝั่งระหว่าง Chanel กับ Louis Vuitton นะครับ เราจะลงไปข้างล่างเราจะใช้ลิฟต์ก็ได้นะครับ ทุกคนหรือใช้บันไดเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่สะดวกสุดนะครับบันไดเลื่อนแบบนี้ครับเพื่อลงไป Satellite One ฮะ มาถึงกันแล้วทุกคนที่อาคาร Satellite One ด้านหลังพี่ช้างนะครับ คือ gate S114 นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนร้านค้าที่กำลังจะ ส่งคืนพื้นที่นะครับ คือร้านอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับ ทุกคนเป็น duty free นะครับ นาฬิกา เครื่องประดับนะครับ Swarovski นะฮะ มีน้ำหอมนะครับ แบบ ยาวๆทุกคนจนมาถึงร้าน ขนมนะครับ duty free ตอนนี้น่าจะกำลัง ทยอยเก็บของกันอยู่นะฮะ กับพื้นที่ด้านนู้นจะเป็น gate ทางฝั่ง Open Gate ฝั่ง East นะครับ นี่ร้านนี้ปิดยาวจริงนะ ซึ่งเป็นร้านที่เดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนี้ได้คืนไปแล้วอยู่ตรงกลางนะครับ ของ Satellite One เลย จะมีบริการอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนี้นะครับ สุดท้ายที่ เคาน์เตอร์ของเครื่องดื่ม ต่างๆนะครับ นี่ ของน่าจะเก็บไปหมดแล้วฮะ นี่นะครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ทุกคนพื้นที่ที่มีการ ส่งคืนนะครับ ให้กับการท่า น่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งนะครับ ในการรื้อถอนของที่ติดตั้งอยู่นะฮะ รอติดตามกันเลยฮะ ผมเลือกเดินกลับไปที่ตัว Main Terminal นะครับ พร้อมกับเจอ International Arrival ต่างๆนะครับ ผู้โดยสารขาเข้านะครับ ที่น่าจะเป็นเที่ยวบินจากโซนยุโรปนะอ้อการบินไทยปะเห็นลูกเรือการบินไทยอยู่นะฮะกำลังจะรอขึ้นรถ APM นะครับ Shuttle Train นะครับเพื่อกลับไปยัง Main Terminal เดี๋ยวเราตามกลับไปดูด้วยกันฮะ ไปครับทุกคนขึ้นรถไฟ APM ไปพร้อมกับหมู่มวลผู้โดยสารและลูกเรือนะฮะ โอ้ยหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจไปดูฮะ ออกมาแล้วครับ พร้อมกับหมู่มวล ผู้โดยสารนะทุกคนที่ APM Shuttle Train Station สาขา Main Terminal นะฮะเรากำลังเดินเข้าไปในตัว Main Terminal นะครับ ไปเจอกันที่ International Arrival ครับ ผมรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะมีผู้โดยสารมาอีกเยอะเนี่ยข้างหน้าและข้างหลังนะฮะทุกคนผมอ้อมเดินไปดีกว่า เดินอ้อมไปหน่อยฮะ ให้ผู้โดยสารขึ้นบันไดเลื่อนไปก่อนจริงๆลิฟต์ก็มีนะครับลิฟต์ก็สามารถขึ้นได้สำหรับ ผู้โดยสารที่มีสัมภาระนะนี่ด้านนี้เลยฮะเลือกขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับหรือจะเดินขึ้นบันไดเลื่อนก็ รอคิวกันหน่อยฮะ มาแล้วครับขึ้นบันไดเลื่อนนะครับจากชั้นใต้ดินนะครับมาโผล่ที่ชั้น 2 นะครับ International Arrival นะครับข้างหน้าจะเป็นทางเข้าตม.หมายเลข1นะครับซึ่งตรงเข้าไปผ่าน Passport Control แล้วไปเจอกันที่โถงสายพานรับกระเป๋านะครับทุกคน ออกกันมาเจอที่ Baggage Claim Hall นะครับซึ่ง สายพานแรกที่เราออกมาแล้วก็เจอคนเยอะเลยเป็นสายพานที่ 12 นะครับจากโตเกียวนะครับ XJ 601 โอ้วันนี้มากันแน่นเหมือนเดิมครับขึ้น First Bag แล้วด้วยนะฮะแต่ว่าต่อกระเป๋าก็มาไวเลยด้วยฮะ ซึ่งจริงๆนะครับเที่ยวบินนี้นะครับมักจะมาประมาณช่วงบ่ายๆนะฮะสักบ่าย 2บ่าย 3ไปต้นไปจะเริ่มเห็นบรรยากาศของเที่ยวบินที่เดินทางมาจากต้นทางญี่ปุ่นเข้าไทยเยอะมากผมว่า 40-50% คือคนไทยนะครับที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นยินดีต้อนรับกลับบ้านด้วยนะครับที่สายพาน 12 นะครับโตเกียวฮะแต่ข้างหน้าเรานะครับมีอีกสายพานหนึ่งที่เหมือนจะมีผู้คนผู้โดยสารมากันเยอะนะครับข้างๆกันเลยนะครับสายพาน 11 นะครับทุกคนจาก Vistara Airlines UK 123 นะครับเส้นทางต้นทางมุมไบนะครับกับ SQ 710 ครับ Singapore Airlines นะครับ จากสิงคโปร์นะครับขึ้น First Bag ทั้งคู่แต่กระเป๋ามาแล้วมาเร็วทั้งคนทั้งของช่วงนี้โอ้โห ไวกันมากฮะ ผู้คนที่รออยู่เอ๊ะอ๋อจะมี2สายการบินไงก็จะมีทั้งผู้โดยสารทรงอินเดียซึ่งโอ้เดี๋ยวรอติดตามดูสัปดาห์นี้นะครับว่ายอดนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจะขึ้น ไปมากขนาดไหนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นะครับเดินทางเข้าไทยมากันเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ กับอีกสายการบินหนึ่งกับเส้นทางหนึ่งที่เริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆก็คือจากโซลอินชอนนะครับตอนนี้คือขึ้น last bag แปลว่ากระเป๋าออกไปหมดแล้วนะฮะส่วนนักท่องเที่ยวชาวทรงยุโรปนะครับที่เราเห็นตะกี้ที่ Satellite One นะครับน่าจะมารับกระเป๋าที่สายพานที่ 9 นะครับจากลุฟตันซ่านะครับ LH772 นะครับเส้นทางมิวนิกสายพานเพิ่ง open นะแต่ผู้โดยสารมารอกันแล้วไวมากเหมือนกันฮะ เอาละครับทุกคนวันนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิแบบอัปเดตนะครับทั้งร้านค้านะครับที่กำลังจะถูกส่งคืนพื้นที่ให้กับการท่าเพื่อเอาไปสร้างจุดบริการให้กับผู้โดยสารให้เป็นประโยชน์กับผู้โดยสารแบบอื่นนะครับแบบไหนผมไม่รู้เหมือนกันฮะเดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมกันครับรอการส่งคืนพื้นที่จนเสร็จนะฮะกับวันนี้นะครับเราไปดูบรรยากาศ International Arrival ที่ Satellite One จนมาถึง Baggage Claim ที่ Main Terminal แบบนี้นี่สายพาน 12 จากญี่ปุ่นนะครับ ไปเที่ยวกันเยอะมากช่วงนี้หน้าฝนนะครับแต่ว่ายังเที่ยวกันได้แบบช่ำๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเพราะว่าไปเที่ยวอุบลนะครับรอติดตามคลิปอีกช่องหนึ่งได้เลยฮะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีฮะ Enjoy Holiday ฮะทุกคน